สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟลุ๊คแฟมิลี่นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับอ่ะวันนี้ได้เวลาอัปเดตข่าวคราวของเอริค เทนฮากนะครับช่วงนี้อัปเดตกันแบบรายวันนะครับดูเหมือนว่าจากเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์ของเอริค เทนฮากจากดูจากประมวลจากผู้สื่อข่าวหลายๆคนแล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะคลี่คลายมากขึ้นนะครับดูแล้วทิศทางเดียวกันครับกว่า 8-90% ละนะครับก็เทนฮากนั้นได้ไปต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมรวบรวมมาฝากกันนะครับว่าเทนฮากเนี่ยไปต่อแบบไหนอย่างไรแล้วก็เกมที่รออยู่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับกลับมาจากโปรแกรมฟีฟ่าเดย์มีเกมอะไรกันบ้างชวนทุกคนมาดูภาพข้างหน้าหน่อยนะครับว่าเทนฮากจะมีกี่แต้มแล้วก็แต่ละเกมนั้นหนักหนาสาหัสสากันขนาดไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ ผมมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการ rotation ผู้เล่นของเอริค เทนฮากนั้นส่งผลต่อทีมอย่างไรมันมีผลต่อเกมที่มันดู ตะกุกตะกักนะครับแล้วก็มีสื่อนั้นได้วิเคราะห์เอาไว้นะครับผมก็หยิบเอาคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังนะฮะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะคุยกันในคลิปนี้นะครับทุกท่านครับนี่เลยครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่งนะครับกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับเจอกันเดือนละครั้งเจอกันเดือนละหนนะครับมาในทุกๆโปรเลขเบิ้ลนะครับวันนี้โปร 10.10 นะครับวันที่ 10 ตุลาคมนะครับกับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่งนะครับทำไมเราจึงต้องใช้เครื่องเล็มขนน้องชายครับเพราะว่าเมืองไทยนั้นเป็นเมืองร้อนนะครับแล้วมันก็มีความอับชื้นแล้วก็มีการสะสมของเชื้อโรคนะครับยาวมากเกินไปมันก็ดูรกรุงรังเนาะนะครับท่านใดสนใจนะครับตอนนี้เนี่ยเขามีสีใหม่ด้วยนะครับทั้งสีฟ้านะครับแล้วก็สีเบจ eggshell นะครับให้ได้เลือกใช้กันนะครับต้องบอกว่าใช้กันแล้วเนี่ยมันไม่บาดไม่คันนะครับทุกคนครับอย่ากังวลนะครับเพราะว่าผมได้ลองใช้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามันไม่บาดไม่คันอย่างไรเดี๋ยว ผมสาธิตกับแขนผมก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเสียงมันจะนุ่มมากแบบนี้ ไม่ต้องกังวลนะทุกคนครับไม่ต้องกังวลนะครับเพราะใช้แล้วเนี่ยมันแค่นี้เอง มันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแค่นี้แค่นี้ แค่นี้แล้วก็ลองจินตนาการว่าใช้กับน้องชายตัวเองนะ <laughs> แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับทุกคนครับถ้าใครสนใจนะครับกับนวัตกรรมของ Safe Tech นะครับขนตอที่ขึ้นใหม่มันก็จะไม่คุดไม่เป็นตอไม่บาดไม่คันด้วยนะครับลองส่องไปในคอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างที่ผมปักเอาไว้ให้ได้เลยนะครับวันนี้โปร 10.10 วันที่ 10 เดือน 10 ครับทุกคนครับเอาละได้เวลาในการคุยคลิปนี้แล้วนะครับทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้กับช่องของ Fluke Fam ด้วยนะครับ อ่ะมาครับทุกคนครับได้เวลาในการคุยกันนะครับกับคลิปนี้กับสถานการณ์ของเอริค เทนฮากนะครับผมรวบรวมจากสื่อหลายๆสำนักนะครับในเหล่าบรรดาผู้สื่อข่าวชื่อดังนะครับที่พูดถึงจากเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ดูเหมือนว่า ทิศทางของผู้สื่อข่าวเขาก็จะพูดกันไปในทางเดียวๆกันแล้วนะฮะว่าเอริค เทนฮากก็น่าจะได้ไปต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ บอร์ดบริหารก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาในการที่จะปลดเทนฮากแต่อย่างใดอ่ะเดี๋ยวผมรวบรวมแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับอ่ะเอาจากฟาบริโซโรมาโน่ก่อนนะครับโรมาโน่เขาพูดถึงเอริค เทนฮากเนี่ย ไม่ได้รับการแจ้งอะไรใดๆนะครับเกี่ยวกับอนาคตของเขาจากทางกลุ่ม Ineos นะครับเทนฮากก็เฉยๆนะครับก็ยังคงนิ่งมากเลยนะครับและเขาก็ตอนนี้เนี่ยหน้าที่ของเขาคือการเตรียมทีมในเกมต่อไปของยูไนเต็ดกับการที่จะเล่นกับทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับซึ่งสโมสรเน้นก็มีการหารืออะไรกันไปแล้วและเทนฮากก็ทำงานของเขาไปสรุปก็คือไม่ได้มีเรื่องอะไรใดๆเกิดขึ้นนะครับไม่ได้มี take action เกี่ยวกับการที่จะปลดเอริค เทนฮากเนาะนะครับจากฟาบริโซโรมาโน่นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของร็อบดอสันกันบ้างนะครับจาก ESPN นะครับ ร็อบดอสันเขาพูดถึงเอริค เทนฮากเนี่ยกำลังเตรียมตัวตามปกติเลยครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในเกมถัดไปที่แมนยูนั้นจะเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วระหว่างเนี้ยที่เทนฮากยังคง พักร้อนอยู่เนี่ยเขาก็มีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมงานที่แมนเชสเตอร์อยู่ตลอดแม้ว่าเขาจะพักร้อนอยู่ก็ตาม มาดูผู้สื่อข่าวอย่างแซมซีสกันบ้างนะครับเขาบอกว่าเทนฮากเนี่ยมีแนวโน้มสูงครับที่จะได้คุมทีมต่อไปนะครับโดยที่เจ้าตัวก็เข้าใจดีครับกับสถานการณ์แล้วก็ผลการแข่งขันของทีมณตอนนี้นะครับจากแหล่งข่าวใกล้ชิดแซมซีมีเพิ่มเติมเข้ามาเขาบอกว่าจากแหล่งข่าวใกล้ชิด เขาบอกว่าเทนฮากเนี่ยเชื่อว่าเขาจะสามารถพลิกสถานการณ์ของสโมสรจากที่เป็นอยู่ตอนนี้ให้กลับมาได้ฮะแซมซีมีเพิ่มเติมเรื่องนี้นะทุกคนครับ คราวนี้มาดู ไซมอนสโตนจาก BBC กันบ้างนะครับสโตนก็บอกว่าเทนฮากเนี่ยได้มีการติดต่อกับชองคลอดบลองนะครับ CEO ของ Ineos หนึ่งในผู้บริหารของ Manchester United นะครับ โดยที่ได้รับคำตอบแบบคร่าวๆนะครับนั่นก็คือว่า เทนฮากยังคงได้ทำทีมต่อไปครับแต่สถานการณ์นั้นอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างไรก็ตามครับหากว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเทนฮากก็จะกลับมาทำงานตามปกติในอีก 2-3 วันนี้นะฮะก็ เป็น เรื่องที่น่าจะไปกันไปในทิศทางเดียวกันแล้วนะครับว่าเทนฮากนั้นได้ไปต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คราวนี้มาดูอีกหนึ่งปัจจัยครับที่มีสื่อเขาวิเคราะห์เอาไว้ผมก็ดูว่าประเด็นนี้ก็น่าสนใจดีก็เลยหยิบมาฝากกันจาก Mail Sport ครับเขาพูดถึงเรื่องของการ rotation ครับ rotation เป็นเหตุ rotation เป็นเหตุคืออะไรครับ Mail Sport เขาบอกไว้แบบนี้นะครับเขาบอกว่า ไอ้เรื่องแนวทางการหมุนเวียนนักเตะของเอริค เทนฮากเนี่ยนะครับมันทำให้นักเตะของยูไนเต็ด บางคนเนี่ยเขาเกิดความสับสนนะครับหลายคนอยากเล่นแบบต่อเนื่องครับ เพื่อที่จะค้นหาจังหวะของตัวเองแล้วก็ต้องการที่จะเรียกฟอร์มในช่วงต้นฤดูกาลออกมาให้ได้นะครับซึ่งกลายเป็นว่าไอการที่จะเรียกฟอร์มในช่วงต้นฤดูกาลมันก็ออกมาอย่างยากลำบากเพราะว่าการ rotation นักเตะแบบนี้นะครับซึ่ง มันเป็นธรรมดานะครับว่าจากเกมที่แพ้เนี่ยนักเตะก็มักจะอยากจะกลับมามีชื่อลงสนามให้มันเร็วที่สุดแต่กลายเป็นว่า พอแพ้เกมนี้ก็มีการหมุนเวียน rotation ผู้เล่นกลับมาเป็นอีกชุดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นคำว่า rotation เป็นเหตุจากเมลสปอร์ตเขาวิเคราะห์เอาไว้แบบนั้นนะครับ คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปต่อกันเรื่องของเกมที่รออยู่ของเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับขออนุญาตฝากเอาไว้เพิ่มเติมนะครับสำหรับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่งนะครับขอบคุณจริงๆครับที่มาเจอกันในทุกๆโปรเลขเบิ้ลนะครับผมก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับที่หยิบมาฝากแฟนๆของ Fluke Family ด้วยนะครับหมดปัญหาเรื่องของมังกรกินหมี่แล้วก็คู่รักประทับใจนะครับในความสะอาดของเราด้วยนะครับโปร 10.10 วันนี้นะครับ 10.10 วันที่ 10 ตุลาคมเท่านั้นนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษที่ไข่กรูมมิ่งร่วมกับ Fluke Family นะครับจากราคาเต็มเนี่ยนะครับ 2,300 บาทโปร 10.10 ลดเหลือ 1,616 บาท 1,616 บาทพร้อมด้วยแถมใบมีดสำรองมาในเซ็ตด้วยนะครับราคา 659 บาทนะครับท่านใดสนใจเน้นย้ำเลยนะครับว่า กดที่คอมเมนต์ที่ผมปักหมุดเอาไว้ให้ได้เลยนะครับไปส่องดูกันก่อนนะครับนี่คือวัฒนธรรมที่นานาชาติเขาใช้กันนะครับจะได้ไม่มีความสกปรกหรือว่าความอับชื้นด้วยนะครับเพราะว่าบ้านเรานั้นเป็นเมืองร้อนนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับคราวนี้เมื่อเอริกเทนฮากนั้นไปต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นผมคิดว่าคืนนี้ก็คงไม่น่าจะมีฟ้าผ่าอะไรแล้วล่ะนะครับคงไม่น่าจะไม่ใช่แบบทิศทางข่าวมาอีกแบบนึงและทางปฏิบัติเป็นอีกแบบนึงก็คงไม่น่าจะใช่นะครับก็คงน่าจะไปต่อแล้วนะครับ เมื่อไปต่อเราโฟกัสแค่เดือนตุลาคมกันก่อน ตุลาคมนี้มีเกมอะไรที่รอเทนฮากและนักเตะแมนเชสเตอร์อยู่บ้างนะครับแล้วคิดว่าจะมีกี่แต้มมาลุยกันเอาสมมุติว่า เรามองว่าทุกอย่างอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับมีแบบไหนอย่างไรรออยู่บ้างนะครับต้องบอกว่าเดือนตุลาคมเนี้ยที่เหลืออยู่แมนยูกลับมาจากฟีฟ่าเดย์แล้วจะมีเกมให้เล่นอีก4เกมครับทุกคนครับอีก4เกม ก็จะเริ่มต้นด้วยเกมพรีเมียร์ลีกนะครับที่แมนเชสเตอร์แต่นั้นจะเปิดบ้านเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ จากนั้นจะมีเกมฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับอันเนี้ย หนักอยู่เหมือนกัน บุกไปเยือนเฟเนบาเช่นะครับเล่นเป็นเกมเยือนนะครับในกลางสัปดาห์ต่อไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะมีเกมเยือนอีกเกมหนึ่งครับไปลอนดอนนะครับในเกมที่แมนยูนั้นไปเยือนเวสต์แฮมนะครับ แล้วก็จะปิดท้ายนะครับช่วงเดือนตุลาคมนะครับด้วยการเล่นฟุตบอลคาราบาวครับเล่นในบ้านครับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็เท่ากับว่าจะมีเกมพรีเมียร์ลีก2เกมนะครับยูโรปาลีกอีกเกมหนึ่งแล้วก็ฟุตบอลคาราบาวครับอีก1เกม จะบอกว่ายาก ก็ไม่ยากครับ มันไม่ยากถ้าทีมอยู่ในฟอร์มแล้วก็อยู่ใน performance ที่ดีไม่ยากเลยนะครับเล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด บุกไปเยือนเวสต์แฮมก็ไม่ถึงกับยากครับ แต่ปัญหาคือแมนยูทำได้หรือเปล่า comeback กลับมาได้หรือเปล่าอันนั้นยังเป็นสิ่งที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่ครับทุกคนครับ คือเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอ่ะท้ายผมคุยเอาแบบใกล้ๆเลยนะยังไม่ต้องไปไกลเอาว่าตามฟอร์มก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจบฟีฟ่าเดย์แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องของ สภาพร่างกายของผู้เล่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมว่าเกมกับเบรนท์ฟอร์ดแม้ว่าเบรนท์ฟอร์ดในฟอร์มหลังจะออกมาดีนะครับทุกคนครับแม้ว่าในฟอร์มหลังจะออกมาดีแต่ มันคือการ เล่นในบ้านนะครับถ้าเกิดว่าจะโดนเบรนท์ฟอร์ดคาบ้านอีกผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหมือนกันนะครับคือเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยฟอร์มยังแกว่งๆขึ้นๆลงๆอยู่นะครับในซีซั่นนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ในเกมพรีเมียร์ลีก3เกมเขาไม่ชนะเลยเพิ่งจะมา comeback กลับมาชนะวูฟได้5-3ในเกมล่าสุด ผมว่าเกมเนี้ยมันควรจะต้อง3แต้มแล้วมันก็เป็นอื่นไม่ได้นะครับมันก็ถ้าไม่3แต้มก็ไม่รู้ว่าเอริก เทนฮากนั้นจะอยู่ยังไงแล้วเหมือนกันนะครับก็ผมว่าน่าจะเป็นเกมที่ comeback กลับมาได้แหละนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็ค่อยมา วิเคราะห์มาดูกันอีกทีว่า ฟอร์มของทีมนั้นจะเป็นอย่างไรในเกมต่อๆไปก็แล้วกันนะครับ คราวนี้ผมไปอีกหนึ่งเรื่องข่าวคราวครับตอนนี้ต้องบอกว่าในเกมถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องดีของสโมสรก็เป็นเรื่องดีครับ เพราะว่านักเตะหลายๆคนเนี่ยถอนตัวจากทีมชาติในช่วงโปรแกรมฟีฟ่าเดย์อันนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่ง ในปัจจัยเชิงบวกอยู่ระดับหนึ่งทีเดียวนะครับในแง่ของสโมสรก็คือว่า หลายคนไม่ต้องไปทีมชาติหลายคนมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนเล็กน้อยนะครับทำให้ถอนตัวจากทีมชาตินะครับแล้วก็รายล่าสุดเนี่ย คืออามัดเดียโลครับอามัดเดียโลไม่ได้ไปเล่นทีมชาติเพราะมีปัญหาการป่วยครับสหพันธ์ฟุตบอลของไอวอรี่โคสต์เนี่ยเขาแถลงยืนยันนะครับว่าอามัดถอนตัวจากทีมชาติเนื่องจากว่าสภาพร่างกายไม่พร้อมนะครับ ป่วยครับเจ้าตัวป่วย นะครับก็เจ้าตัวจะหมดสิทธิ์เล่นในเกมฟีฟ่าเดย์นี้นะครับดังนั้นเนี่ย อามัดเดียโลนะครับก็จะกลับมาที่สโมสรซึ่งจริงแล้วอามัดก็เดินทางกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับตรวจ อาการที่สโมสรนะครับเมื่อวันที่9ที่ผ่านมานะครับแล้วก็แมนยูนั้นก็แถลงยืนยันว่าอามัดนั้นมีปัญหาการป่วยจริงๆนะครับก็ทำให้ สถานการณ์เรื่องของสโมสรก็ดูจะคลี่คลายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็หลายคนไม่ได้ไปเล่นทีมชาติก็ทำให้ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีแหละนะครับทุกคนในช่วงโปรแกรมฟีฟ่าเดย์นี้นะครับอย่างน้อยนักเตะก็จะไม่กรอบด้วยนะครับทุกท่านฮะอ่ะส่งท้ายครับทุกคนครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่งนะครับผู้สนับสนุนของ Fluke Family ในคลิปนี้นะครับเจอกันในโปร 10.10 นะครับวันที่10 ตุลาคมโปรเลขเบิ้ลนะครับนี่คือวัฒนธรรมที่ทั่วโลกเขาใช้กันนะครับดูแลทำความสะอาดน้องชายเราหน่อยนะครับอยู่กันมาทั้งชีวิตแล้วนะครับใช้งานก็ใช้บ่อยนะครับดังนั้นก็ต้องดูแลกันด้วยนะครับถ้าได้สนใจนะครับโปรมีลดราคานะครับเฉพาะวันที่10 ตุลาคมเท่านั้นนะครับจากราคาเต็ม 2,300 บาทนะครับลดเหลือ 1,616 บาท 1,616 บาทนะครับนอกจากนี้ยังมีใบมีดสำรองแถมมาให้ในเซ็ตด้วยนะครับราคา 659 บาทนะครับย้ำนะครับของแท้ต้องเข้าไปแล้วก็ดูจากในลิงก์ของผมที่ผมปักเอาไว้ให้ด้านล่างนี้เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่า ไปเห็นตัวแทนจำหน่ายต่างๆไม่ใช่นะครับของแท้ต้องเข้าไปในลิงก์ที่ผมปักหมุดเอาไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมดูแลน้องชายของตัวเองด้วยนะครับทุกท่านครับและส่งท้ายครับ วันนี้โปรโมทส่งท้ายด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนับถอยหลังจะปิดกรุ๊ปแล้วนะครับสำหรับทริปไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่อังกฤษนะครับเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยกันนะครับ15 ตุลาคมนี้เราจะปิดกรุ๊ปแล้วนะครับเดี๋ยวทำวีซ่าไม่ทันนะครับถ้าใครสนใจเรียนเชิญเลยนะครับไปเชียร์ผีด้วยกันนะครับไปเชียร์ด้วยกันนะครับแมนยูเจอเอเวอร์ตันแล้วก็แมนยูบุกไปเยือนอาร์เซนอลนะครับ27 พฤศจิกาถึง 5 ธันวาคมนี้นะครับค่าทัวร์ค่าทริปครั้งนี้นะครับ 170,000 บาทนะครับ 170,000 บาทนอกจากดูแมนยู2เกมแล้วนะครับก็ยังมีไป เที่ยวไปปาร์ตี้ไป hang out นะครับทริปนี้มีเที่ยวสกอตด้วยนะครับช้อปปิ้งบิสเตอร์เอาท์เลทนะครับแล้วก็มาเที่ยวลอนดอน route สวยมากครับทุกคนครับ ลงที่สกอตนะครับจากนั้นก็ขยับลงมาแมนเชสเตอร์แล้วก็ปิดท้ายกันที่ลอนดอนนะครับท่านใดสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับที่ 065 158 5165 นะครับ 065 158 5165 หรือ add ไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับที่ Line ID นะครับ Y1Y111 ครับ Y1Y111 นะครับ15 ตุลาคมนี้เราจะปิดกรุ๊ปแล้วนะครับท่านใดสนใจเรียนเชิญเลยนะครับย้ำตัวดังๆแล้วก็ย้ำเสียงดังๆว่ามีโปรโมชั่นพิเศษรอทุกท่านอยู่นะครับจากบริษัท BC Journey ผู้ดูแลทัวร์ในครั้งนี้นะครับผมฟลุ๊คธีรยุทธไปด้วยนะครับแล้วก็ใช้สรุปก็ไปด้วยไปดูแลทุกคนรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับแคปหน้าจอนี้เอาไว้แล้วไลน์ไปสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นบอกว่ามาจากฟลุ๊คแฟมิลี่นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ